สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันธันวาคม พุทธศักราช 2559 ค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ และเงินช่วยเหลือแก่ครูอาวุโส วันนี้เวลา 18:28 นาทีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล เสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะกรรมการครุสภา คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ และคณะกรรมการมูลนิธิช่วยครูอาวุโส ในพระบรมราชูปถัมภ์นำครูอาวุโสประจำปี 2558 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติกับเงินช่วยเหลือ และครูอาวุโสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ รวมทั้งสิ้น 5,444 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ครูอาวุโสความว่าท่านทั้งหลายผู้เป็นครูอาวุโส ควรภูมิใจได้อย่างยิ่งว่าในชีวิตนี้ท่านได้ปฏิบัติตัวปฏิบัติงานให้บังเกิดผลอันยั่งยืนฝากไว้แก่สังคมและประเทศชาติ เพราะแต่ละท่านต่างได้แผ่เมตตาสั่งสอนศิษย์มากมายหลายรุ่นให้มีทั้งความรู้และความดีด้วยเจตนาที่จะให้บังเกิดผลเป็นความเจริญงอกงามทั้งแก่บุคคลและส่วนรวม บัดนี้แม้ท่านจะพ้นจากหน้าที่ตามทางการแล้วก็ตามแต่ก็จะได้รับความปลื้มใจที่ได้เห็นศิษย์ได้ดีมีความเจริญและได้รับความเคารพรักจากศิษย์ในที่ทุกแห่งทุกวงการซึ่งเป็นความสุขทางใจอย่างพิเศษที่ผู้ไม่ได้เป็นครูอย่างท่านจะหาได้ยากยิ่ง เครื่องหมายเชิดชูเกียรติที่ท่านได้รับในครั้งนี้จึงถือได้ว่าเป็นเครื่องหมายแห่งความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ของครูและเป็นเครื่องหมายแสดงให้ประจักษ์ถึงความเป็นครูแท้ที่มีอยู่ในกายในใจของท่านทุกคน หวังว่าทุกท่านจะพอใจยินดีในความเป็นครูของท่านและช่วยกันบำเพ็ญความดีของครูแท้ต่อไปให้ครูรุ่นหลังได้ยึดถือปฏิบัติตามเพื่อรักษาสถาบันอันทรงเกียรติของครูตามแบบฉบับของไทยไว้ให้คงคุณค่าอยู่ในบ้านเมืองไทยตลอดไป
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริของโรงเรียนสังกัดตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดตากเป็นวันที่ 3 วันนี้เวลา 9:48 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งซึ่งกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านพอบือและขีตำบลแม่สองอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริของศูนย์การเรียนแห่งนี้ที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำรัสของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อปี 2545 โดยทรงห่วงใยการศึกษาของเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษาถึงระดับประถมศึกษามีนักเรียน 95 คนเป็นนักเรียนพักค้างที่ศูนย์ 53 คน จากการดำเนินงานพบว่านักเรียนในระดับก่อนประถมศึกษาส่วนใหญ่มีภาวะโภชนาการไม่เป็นไปตามเกณฑ์เนื่องจากได้รับสารอาหารไม่เพียงพอโดยชาวบ้านส่วนใหญ่มีฐานะยากจนทางศูนย์จึงแก้ปัญหาด้วยการให้รับประทานนมและอาหารเสริมทำให้เด็กมีโภชนาการที่ดีขึ้นส่วนการประเมินความสามารถและทักษะการอ่านภาษาไทยสามารถแบ่งนักเรียนออกเป็น2กลุ่มคือกลุ่มป้องกันมีนักเรียนไม่ผ่านเกณฑ์ 8 คนจึงแก้ปัญหาโดยการสอนการสะกดคำผันเสียงวันละ 2 ชั่วโมง และกลุ่มแก้ไขในระดับประถมศึกษาได้นำนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การเขียนตามคำบอกไปเรียนเสริมวันละ 1 ชั่วโมงตลอดปีการศึกษา สำหรับการส่งเสริมอาชีพได้จัดสอนการทอผ้ากะเหรี่ยงโดยใช้จักรเย็บผ้าที่หน่วยงานภาคเอกชนนำไปสนับสนุนผลิตเป็นชุดผ้ากะเหรี่ยงกระเป๋าและผ้าพันคอเพื่อจำหน่ายให้แก่ผู้ที่เข้าไปเยี่ยมชมศูนย์ในโอกาสต่างๆส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีผลผลิตพืชผักสวนครัวไม้ผลและเนื้อสัตว์เพียงพอต่อการบริโภคส่งผลให้เด็กส่วนใหญ่มีภาวะโภชนาการที่ดีแต่ขาดแคลนเพียงถั่วเมล็ดแห้งซึ่งได้แก้ปัญหาโดยมอบเมล็ดพันธุ์ถั่วมะแฮะให้นักเรียนนำไปปลูกที่บ้านและรับซื้อผลผลิตคืน นอกจากนี้ทางศูนย์ได้ปลูกกล้วยพันธุ์พระราชทานมะลิอ่องที่เจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่รวมทั้งมีการแปรรูปและถนอมอาหารจากไข่เป็ดที่มีปริมาณมากเกินความต้องการมาทำเป็นไข่เค็ม จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การศึกษาเพื่อชุมชนแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยมโนคีตำบลแม่สองอำเภอท่าสองยางซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินครั้งแรกภายหลังจากพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2547 เพื่อแก้ไขปัญหาการเข้าถึงการศึกษาและการสื่อสารเปิดสอนในระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียน 40 คนโดยจัดการศึกษาให้กับชุมชนเพื่อฝึกทักษะการฟังพูดอ่านเขียนภาษาไทยและคิดเลขเป็นโดยใช้ภาษาไทยกับคนในชุมชน ในการนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงแม่สองซึ่งบ้านห้วยมโนคีเป็นหนึ่งใน 17 หมู่บ้านที่ได้รับการถ่ายทอดความรู้ในการผลิตผลิตผลทางการเกษตรการเพาะเห็ดอย่างถูกวิธี พร้อมทั้งทอดพระเนตรกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียนและการขับร้องเพลงพระราชาผู้ทรงธรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยทรงชมเชยว่านักเรียนร้องเพลงชัดและถูกจังหวะ
ขอทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเลยเพราะงานหนักไม่เคยพักจบจนวันนี้ฉันโชคดี แผ่นดินนี้ มีราชาที่ทรงธรรม
ดีคุณครูสอนเลย เก่งร้องทั้งชัดทำนองก็ดี เสียงไม่เพี้ยนเลย ร้องเสียงชัดดี
โอกาสนี้ทรงเยี่ยมผู้ป่วยและหน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลตากที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ออกหน่วยไปตรวจรักษาประชาชนในพื้นที่พร้อมกับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จและนักเรียนทุนพระราชทานที่เข้าร่วมโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาครูในถิ่นทุรกันดารบนพื้นที่สูงชายแดนไทยเมียนมาด้านจังหวัดตาก นอกจากนี้ทางศูนย์ยังจัดการศึกษาในรูปแบบการศึกษาต่อเนื่องและการศึกษาตามอัธยาศัยรวมถึงจัดกิจกรรมในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารเช่นการปลูกผักโดยไม่ใช้สารเคมีไว้บริโภคการต้มพลูจำหน่ายเป็นรายได้เสริมแก่ชุมชนการทอผ้าย้อมสีธรรมชาติและการทำฝายชะลอน้ำเพื่อรักษาความชุ่มชื้นและเป็นแหล่งอาศัยของปลาพลวงโอกาสนี้ทรงปล่อยปลาพลวงลงในแหล่งน้ำธรรมชาติด้วย
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานอาหารแก่ประชาชนที่ไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันนี้เวลา 19:36 นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังเต็นท์มูลนิธิโครงการ To Be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีบริเวณสนามหญ้าหน้าทำเนียบองคมนตรีในการพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพร้อมกับอาหารและเครื่องดื่มให้แก่ประชาชนที่ไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สำหรับอาหารและเครื่องดื่มพระราชทานในครั้งนี้จัดเตรียมโดยผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประกอบด้วยขนมปังยำโรใบเตยขนมปังหมูหยองขนมปังเนยสดน้ำผลไม้500ชุดและหนังสือ70เส้นทางตามรอยพระบาทที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดทำขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ70ปีวันที่9มิถุนายน 2559 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา7รอบวันที่12สิงหาคม 2559 เพื่อเปิดมุมมองโครงการพระราชดำริที่สวยงามในทุกพื้นที่บนผืนแผ่นดินไทยที่เป็นทั้งแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวไปพร้อมกัน
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับค่ำนี้คุณวิรินทิรานาทองบ่อจรัสผมเจกรัตนตั้งตระกูลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ